สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูมนตราอีกเช่นเคยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะซึ่งในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเป็นชั่วโมงสุดท้ายของ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ ก่อนอื่นนะเรามารู้จักความหมายของคำว่า กิโลกรัมกันก่อนนะคะ กิโลกรัมนะคะกิโลกรัมหมายถึงชื่อมาตราชั่งน้ำหนักเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ อักษรย่อว่ากกจุดอันนี้จะเป็นภาษาพูดนะคะหรือเรียกสั้นๆว่ากิโลหรือว่าโลก็ได้นะคะเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้า175นะคะหน้า175ข้อที่1ข้อแบบฝึกหัด 7.3 การวัดน้ำหนัก เป็นกิโลกรัมโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะข้อ1รูปภาพที่1นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ รูปภาพที่1คือรูปภาพแอปเปิลนะคะรูปภาพที่2ส้มโอ รูปภาพที่3มะม่วงนะคะ นักเรียนสังเกต ผลไม้มันอยู่บน ตราชั่งนะคะ นักเรียนเห็นตัวเลขไหมคะ0 1 2 3 4 5อันนั้นคือ กิโลกรัม0ก็คือ0กิโลกรัม1เลข1คือ1กิโลกรัมเลข2คือ2กิโลกรัมเลข3คือ3กิโลกรัมเลข4คือ4กิโลกรัมและเลข5คือ5กิโลกรัมส่วนขีดเล็กๆที่นักเรียนเห็นนะคะก็คือ ขีดหน่วยน้ำหนักที่เรียกว่าขีดนะคะ1ขีด นะคะเท่ากับ100กรัม 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะเรามาดูคำถามข้อที่1แอปเปิ้ลหนักกี่กิโลกรัมคะเด็กๆเข็มยาวเข็มตราชั่งชี้ไปที่ไหน ชี้ไปที่เลข1แอปเปิ้ลหนัก1กิโลกรัมเติมเลข1ลงไป ส้มโอหนักกี่กิโลกรัมคะ เข็มชี้ไปที่เลขอะไร เลข 4 ก็คือ 4 กิโลกรัมนะคะ มะม่วงหนักกี่กิโลกรัมคะ เข็มชี้ไปที่เลขไหนคะ 3 กิโลกรัมถูกต้องค่ะ ต่อมา บรรทัดที่ 2 จะเป็นการถามว่าอะไรหนักที่สุดและอะไรเบาที่สุดนะคะ บนตราชั่ง นะคะ ผลไม้ชนิดไหนที่หนักที่สุดคะ เด็กๆให้เขียนชื่อผลไม้ลงไปนะ แอปเปิลหนัก 1 กิโล ส้มโอหนัก 4 กิโล มะม่วงหนัก 3 กิโล ข้อนี้ตอบส้มโอหนักที่สุดค่ะ เด็กๆนะ ส้มโอหนักที่สุด ต่อมาข้อ คำถามที่ 2 ต่อมา อะไรเบาที่สุด อะไรเบาที่สุดคะ ส้มโอหนักที่สุด แสดงว่ามันเหลือแค่2อย่าง เหลือแอปเปิลกับมะม่วง ข้อนี้ตอบ แอปเปิลหนักเบาที่สุดนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็เจอกันเพียงแค่นี้นะ แล้วเอาไว้เจอกันในภาคเรียนที่2นะคะ เด็กๆวันนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ